พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จักประสบการณ์และดำเนินชีวิตพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งเพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง สัปดาห์ที่สอง การรับสุขพระคริสต์เป็นความเที่ยงแท้ของเครื่องบูชาธัญญาหาร เพื่อจะมีการดำเนินชีวิตคริสเตียนแห่งเครื่องบูชาธัญญาหาร และการดำเนินชีวิตคริสตจักรแห่งเครื่องบูชาธัญญาหาร สำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ในฐานะเครื่องบูชาธัญญาหารที่ยิ่งใหญ่ คือการสำเร็จสุดยอดของการผสมกลมกลืนระหว่างพระเจ้าตรีกภาพกับมนุษย์ที่มีสามส่วน วันพุธ เลขโรมันสอง เครื่องบูชาธัญญาหารเป็นแบบเล็งถึงการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา ในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบแห่งการดำเนินชีวิตมนุษย์พระเจ้าของพระคริสต์ อาราบิกหนึ่ง เราต้องรับสุขพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารของเราทุกวัน มาเป็นอาหารฝ่ายปุโรหิตของเรา เพื่อพระองค์จะสามารถดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกได้อีกครั้งหนึ่ง โดยผ่านเราทั้งหลายในสภาพมนุษย์ที่ได้รับการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ด้วยสภาพพระเจ้าของพระองค์ ถ้าเรากินพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาธัญญาหาร เราก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรากิน และดำเนินชีวิตโดยสิ่งที่เรากิน อาราบิกสอง โดยการฝึกฝนวิญญาณของเรามาสัมผัสกับพระวิญญาณนั้นที่รวมตัวอย่างหนาแน่นอยู่ในพระคำ เราก็ได้กินชีวิตมนุษย์ และการดำเนินชีวิตของพระเยซู เราก็จะถูกก่อรูปด้วยพระเยซู และการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระเยซูก็จะกลายเป็นการดำเนินชีวิตมนุษย์ของเรา พร้อมด้วยลักษณะพิเศษแห่งสภาพมนุษย์ของพระองค์ที่เต็มเปี่ยมด้วยสภาพพระเจ้าดังต่อไปนี้ หนึ่ง สภาพมนุษย์ของพระเยซูทำให้ความชอบธรรมสำเร็จทั้งสิ้น สอง สภาพมนุษย์ของพระเยซูไม่มีที่พักสงบ สาม สภาพมนุษย์ของพระเยซูมีใจที่ต่ำต้อย สี่ สภาพมนุษย์ของพระเยซูรักผู้ที่อ่อนแอ ห้า สภาพมนุษย์ของพระเยซูปรับเข้ากับทุกสถานการณ์ หก สภาพมนุษย์ของพระเยซูปรนนิบัติผู้อื่น เจ็ด สภาพมนุษย์ของพระเยซูทนุถนอมผู้คน แปด สภาพมนุษย์ของพระเยซูเป็นระเบียบไม่ยุ่งเหยิง เก้า สภาพมนุษย์ของพระเยซูถูกจำกัดด้วยเวลา สิบ สภาพมนุษย์ของพระเยซูมีเพียงหนึ่งเดียว สิบเอ็ด สภาพมนุษย์ของพระเยซูรู้ว่าเวลาใดควรร่ำไห้ สิบสอง สภาพมนุษย์ของพระเยซูถ่อมตัว วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่หกข้อห้าสิบเจ็ด พระบิดาผู้ทรงพระชนได้ทรงใช้เรามา และเรามีชีวิตเป็นอยู่เพราะพระบิดานั้นฉันใด ผู้ที่กินเรา ผู้นั้นก็จะมีชีวิตเป็นอยู่ เพราะเราฉันนั้น ฟิลิปปอยบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการที่มีชีวิตเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ และการที่ตายก็ได้รับประโยชน์ ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่บนโลก พระองค์คือแป้งเนื้อละเอียด พระองค์ทรงถูกเคล้าน้ำมันด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงถูกคลุกเคล้าด้วยเกลืออยู่เสมอ และพระองค์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในการเป็นขึ้น โดยมีกลิ่นของกำยาน แต่พระองค์ทรงไม่มีเชื้อและน้ำผึ้ง ดังนั้นพระองค์จึงเป็นเครื่องบูชาธัญญาหารได้ วันนี้เราก็ควรมีสภาพการเช่นนั้นเหมือนกัน นี่ก็หมายความว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราควรเป็นแบบจำลอง หรือเป็นสำเนาแห่งการดำเนินชีวิตของพระคริสต์ ในโรมบทที่แปดมีทั้งสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ พระวิญญาณแห่งชีวิต กางเขน และการเป็นขึ้น ซึ่งได้รวมเข้าด้วยกันจนเป็นหนึ่ง สิ่งนี้ได้แสดงให้เรามองเห็นการดำเนินชีวิตที่เราควรมีอยู่ในวันนี้ เราควรดำเนินชีวิตอย่างเดียวกันกับที่พระคริสต์ทรงดำเนินชีวิต พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ เราก็เป็นมนุษย์ พระองค์ทรงถูกเคล้าน้ำมันด้วยพระวิญญาณนั้น เราเองก็ถูกเคล้าน้ำมันด้วยพระวิญญาณนั้นมาในระดับหนึ่ง เราได้ผสมกลมกลืนกับพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย พระคริสต์ทรงถูกคลุกเคล้าด้วยเกลือซึ่งก็คือถูกตรึงตาย และเราก็ควรประหารสิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาติให้ตายเหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นพระคริสต์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในการเป็นขึ้น และเราก็อาจมีชีวิตเป็นอยู่ในการเป็นขึ้นได้เหมือนกัน เลือกอ่านข่าวสาร เราต้องตระหนักว่าเครื่องบูชาธัญญาหารนั้นมีไว้เพื่อเราเป็นสำคัญ ส่วนที่เป็นที่ระลึกสำหรับพระเจ้านั้นมีแค่กำมือเดียวเท่านั้น แต่ที่เหลือซึ่งเป็นส่วนที่มีปริมาณมากกว่านั้น เอาไว้สำหรับปุโรหิต เหล่าปุโรหิตกินพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารทุกวัน เราก็เป็นปุโรหิต ดังนั้นเราจึงต้องกินพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาธัญญาหาร เพื่อเป็นอาหารการกินของปุโรหิตอย่างเรา ถ้าเรากินเครื่องบูชาธัญญาหาร เราจะมีชีวิตเป็นอยู่เพราะเครื่องบูชานี้ เราจะเป็นสิ่งที่เรากิน เรากินสิ่งใด สุดท้ายสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นตัวเรา ถ้าเรากินพระคริสต์เป็นเครื่องบูชาธัญญาหารทุกวัน ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นพระคริสต์ เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การที่มีชีวิตเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ เรามีชีวิตเป็นอยู่โดยสิ่งที่เรากิน และสิ่งที่เรากินก็จะค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่เราเป็น เครื่องบูชาธัญญาหารครอบคลุมถึงสภาพมนุษย์ของพระเยซู สภาพพระเจ้าของพระเยซู กางเขนของพระเยซู และการเป็นขึ้นของพระเยซู ในเครื่องบูชาธัญญาหารมีแป้งเนื้อละเอียด น้ำมัน กำยาน และเกลือ แต่ไม่มีฐานะใดๆ ให้กับเชื้อหรือน้ำผึ้ง ในการดำเนินชีวิตของพระเยซูในฐานะที่เป็นมนุษย์นั้น ไม่มีที่ว่างให้กับความไม่บริสุทธิ์หมดจดหรือความเสื่อมเสียใดๆเลย ถ้าเรากินพระเยซูผู้นี้ เราก็จะมีแป้งเนื้อละเอียด น้ำมัน เกลือ และกำยาน โดยปราศจากเชื้อหรือน้ำผึ้ง รูปภาพในเลวิติโกบทที่สองบ่งชี้อย่างหนักแน่นว่าหนทางที่เราจะรับสู่การดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระคริสต์จะต้องอาศัยพระวิญญาณนั้น ในโยฮันบทที่หกข้อหกสิบสามองค์พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า พระวิญญาณนั้นเป็นที่ให้มีชีวิต เนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใด ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น ก็เป็นวิญญาณและเป็นชีวิต กรณีนี้ก็บ่งชี้ว่าหนทางในการกินพระเยซูจะต้องอาศัยพระวิญญาณนั้น ถ้าเราจะกินพระเยซูโดยอาศัยพระวิญญาณนั้น เราก็ต้องตระหนักว่า วันนี้พระวิญญาณนั้นได้รวมตัวอยู่อย่างหนาแน่นอยู่ในพระคำ เมื่อเราสัมผัสกับพระคำ เราก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่ได้รวมตัวอยู่อย่างหนาแน่น หรือแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำ ในการกินพระเยซูต้อนรับพระเยซูและรับสุขพระเยซู เราจึงต้องสัมผัสกับพระคำของพระองค์ และเมื่อเราสัมผัสกับพระคำของพระองค์ พระวิญญาณนั้นก็อยู่ที่นั่น พระวิญญาณนั้นผสมกลมกลืนกับสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ ดังนั้นในการฝึกฝนวิญญาณของเรามาสัมผัสกับพระวิญญาณนั้น ที่ได้รวมตัวอยู่อย่างหนาแน่นอยู่ในพระคำ เราก็ได้กินชีวิตมนุษย์และการดำเนินชีวิตของพระคริสต์ ในตัวเราเองนั้นเราย่อมไม่อาจดำเนินชีวิตมนุษย์ที่เหมือนกับการดำเนินชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าได้ มีแต่พระองค์เท่านั้นที่สามารถดำเนินชีวิตเช่นนั้นได้ แต่เราก็สามารถต้อนรับพระเยซูได้ตลอดเวลา โดยการมาหาพระคำของพระองค์ แล้วฝึกฝนวิญญาณของเรามาอ่านอธิษฐานพระคำ เมื่อทำเช่นนี้เราก็ได้สัมผัสกับพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณนั้นก็จะหล่อเลี้ยงเราด้วยพระเยซูผู้เป็นการบำรุงเลี้ยงของเรา ในเมื่อเรากินสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นถ้าเรายิ่งกินพระเยซู เราก็จะยิ่งถูกก่อรูปด้วยพระเยซู โดยการที่เรากินการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระเยซู การดำเนินชีวิตของพระองค์ก็จะกลายเป็นการดำเนินชีวิตของเรา เราก็จะเป็นผู้ที่ถ่อมตนและบริสุทธิ์เหมือนกับพระเยซูอย่างอัตโนมัติ โดยไม่ต้องอาศัยความพยายามใดๆของตัวเอง นี่คือการรับสุขพระเยซูเป็นอาหารของเรา เพื่อเราจะดำเนินชีวิตซึ่งมีคุณสมบัติพอที่จะปรนนิบัติพระเจ้าได้